ไปแล้ว
แม่นหยังน้อบาดนี่
โอ้ยน่า เขาเสียหอดแม่มาเนี่ย อาจอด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 
เอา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  มาแต่ใส่อีก
มึงบอกให้จอดให้หยังวะนี่
เอากูปวดเยี่ยวไหมอีนี่
เพิ่นก็เลยสิฮู้ว่ามันแม่นรถแท้
เอาแต่มาสิหูต่อ กูปวดเยี่ยวให้กูเยี่ยวก่อนนะ
โอ้ยฝ้าวไปเหี่ยวเร็วๆเดี๋ยวหางฝ้าวอยู่นี่เฮือ เฮ้ยน่าเหี่ยว เอา
ไม่อย่างเจ้าเนี่ย
มันก็สิเหี่ยวไก่แท้
เยี่ยวไก่มาแม่มึงจะใส่กูปวดมาตั้งแต่อุดรพูดอ่ะ
คนละไก่ตัวอีฮะอันนี้มาไก่รถโพดไปเหี่ยวมองไม่ไปไกล
เฮ้ยเนาะ
วุ่นวายซะเลยเอาเกินเลย ว้าย
เอาเอาเอา
โอ้
ไม่อย่างเจ้าเนี่ย
มึงมาจากอายพี่น้องมาคนละบักหลายน่ะนะ
โอ้ยกระช่างแล้วเนาะ มันเขาเจ้าเห็นใครกูหมดละตีนี่ ให้บ้านโคกสารามาบอกขอเสียงนะเร็ว อันว่าดิจะพูดมาบอ ปาดคนหลายหลายหมองนางจ้อจ้อเนาะ แต่ว่ามื่อนี้ผีหลายเป็นผีสังเกตอิหลีที่ส้น
พี่สังเกตอีหยัง
งานฟรี
เอาเนี่ย
คนเลยมาหลาย
พันปีมังหันดี
ปีก่อนน่ะมาล่ำยวนงานยิวพังคน
เออ
ได้คนมาพ่อ200
เอาเป็นยังคือได้คนหน่อยแท้
เอาบัตรลอยเศร้าเนาะอีนี่
โอ้ยซับพ่อดอกแม่
หันงานฟรีนี่อุ้มทั้งลูกผูกทั้งหมามากตัว
<laughs> ก็ไปทัว เป็นแต่ทางโกสุมดอกทางนี่เพิ่นบ่เป็นดอก
ที่
เออ
ไป
มาเร็วๆมาเร็วๆหางฟ้าวอยู่นี่เร็วๆมาสิมาท่านงานเพิ่น
ไปไปดู
มาใส่เอา
ไปเจ้าหอดไปเดี๋ยวนี้หมอลำเพชรลำเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอาเนี่ย
เอาเดี๋ยว
โอ้เจ้าก็สิเบิ่งทางใดฮัน
เอารถวัดรถวัดจอดขวาเนี่ยจอดขวาจอดขวา
เอาจอดขวา
ตูดซ้ายตูดซ้ายซ้าย
เอาซ้าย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 
เอา ฝาก
ถอยหลัง
โอ้
เจ้าหน้าที่ได้ฝากเจ้าหน้าที่เบิ่งแย่งได้เด้อครับเด้อ
ถอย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 
เอาถอยถอย
เออ
เดี๋ยวบักปอบตำรวจ
เออ
มึงเสียไอ้หมูตูไปใช้แท้เดี๋ยวนี้
เอาจอดเดินหน้ามาหน่อย
เดินหน้าไปหน่อย
โอ้ยตำรวจทั้งคนนี่กูมานายแท้นอ
สวัสดีครับ
โอ้ย
คือว่าตอนนี้พี่น้องครับผมได้รับแจ้งนะครับผมจากสายข่าวนะครับผมทั้งบ้านแพงโกสุมสารคามพุ่นละนะครับว่ามีรถต้องสงสัยนะครับผมก็เลยเห็นคันนี้เลยเลยว่าตรวจค้นซะได้พี่น้อง
สงสัยหมูตูอย่างอีกบาทนี่
แม่นไผเนี่ย
คน
เอากระหูจากอยู่คนท่านเป็นไผเนี่ย
คนสวยค่ะ
โอ้ยโซเฟอร์
จ้า
ให้ถามเนี่ย
ว่า
เกิดมาแม่มึงหยอกจากเที่ยพ่อเนี่ย คนแม่ยังงามบูดแท้
คุณตำรวจคะเดี๋ยวค่ะเพิ่นท่วงหยังน่ะนะ
ฮะ
เพิ่นท่วงหยัง
จักแล้วล่ะท่วงยังล่ะ
ท่วงไฟใหม่
ไม่ใส่
ไฟใหม่
มันบ่แม่นไฟใหม่ตัวนั้นมันขวดสโมกบ่ข่อยตัวนั้นน่ะเจ้ากระเดยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ไอ้เนาะ
ลงมานี่จากบาทดูโซเฟอร์
ไป
แม่โอ้ยเนาะ
กูว่ามันเป็นทางบ้าน
หันหน้าไปพุ่นนะ
กูว่ามันเป็นทางบ้านกูตั้งด้านเจ็บเงิน
โซเฟอร์นี่เป็นคนขับ ให้ผู้โดยสารขี่ มีใบขับขี่ป่ะนี่
มีแปดใบพุ่น
ไม่เปลี่ยนใบจังได้บ้านเมียเขามีใบเดียวเท่าละ
ฉันไทยเอกสารไว้คุณตำรวจค่ะ
โอ้ย หามเลยเอานี้เอานี้โอ้บ้านเมียเขามีใบเดียวเท่าละ
คุณตำรวจคะ
ไอ้นักเอก
ฟ้าวเนี่ยมูฉันฟ้าว
ไม่เฝ้าให้จางเรียนไปเรื่อยๆพี่น้องกำลังหัว
กันจะฟ้าวไปเต้นให้เพชรลำเพลินนะมือนี้แดนเซอร์น้อยหน่อย
พ้นโซเฟอร์นี่เป็นคนขับรถเพราะฉะนั้นแล้วต้องตรวจเงาห้าเงาเป็นสีม่วงเดี๋ยวผู้โดยสารเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ยฉันเหี่ยวมาบ้างปั๊มนั่น ฉันว่าปวด
เอาปวดว่าปวดก็ต้องเงียวมาให้ตรวจเพราะว่าเป็นความปลอดภัยของผู้โดยสาร
เหี่ยวกับเหี่ยววะ
ไปเงียวมาให้ผู้โดยสารโอ้ไปเงียวให้เจ้าที่ นะครับผมพี่น้องไปทั้งกวางทั้งไก่นะครับเนาะคันมีเจ้าหน้าที่นี่พี่น้องกะซ้ำโอ้ห่วย
เสียงยังล่ะคุณตำรวจ
ผู้ใดตรวจบักโน่มึงตรวจตีโน่ ห่วยอย่าเจ็บตรวจตี
ขอโทษค่ะ ฉันตุ๊ดเจีย
เฮ้ย
ไม่หยังอ่ะ
เอากูคือบอกว่าเอาของเหรียญมึงเขาเอาของแท้มา
เอาคุณตำรวจ ตรวจเบิ้งค่ะ
เว้ย เอาหนีเอาหนีเอายัดคืนหมองเก้าน่ะนะ
โอ๊ยจิหยัดคืนจังไหน
เอา
ฉันฉี่เพราะแห้งแล้วซิมเบิ้งกันน่ะ
เว้ย เว้ยเลอะเทอะเรียนเลอะเทอะเดี๋ยวตั้งข้อหา โอ๊ยห่วย เอาอีนี่กูได้ยินข่าวว่ามึงป่วย
มันตายขึ้นมันตายขึ้นตัวนั่นน่ะ
เจ้ มึงมาน้ำเขาได้ วู้โอ้ยกูเป็นตาตรวจตกเว้ย
คุณตำรวจแล้วมูสันฟ้าว
ป้าไปใส่
ฮะ ฟ้าวไปเต้นยังมารับงานไปตอนนี้มูสันแดนจอนด้วยนี่แดนจอน
โอ้เป็นแดน
จ้าแดนทีมจอน
ป่ะเจ้าติเป็นแดน
แมนจ้า
ลงมานี่ลงมานี่นี่ละแดนแห่งตรวจดีเพราะว่า
ลงไปยังมานี่
เอาลงมาตรวจ
จะมันยากจะมันแค้น
ว้าย
เอา
เอาไปยังค่ะ
ลงทางลงผุนแม่มึงมาปีนแม่มึงจะทาง
พ้องผู้ให้พ้องปึกอีปอบนี่ก็ได้
ยากแค้นนี่
ปึกแบบว่าปรึกษาไผอีหลีอีนี่
โอ้ยเร็วๆเจ้าจู
เฝ้าตรวจเฝ้าแล้วเฝ้าทัวมุสันเฝ้ามุสันเฝ้า
นี่ละนี่ละสิ่งที่ต้องการตรวจนี่
นี่ยังค่ะ
เอามาในการในงานนี่แหละครับ สิ่งที่ต้องการจะตรวจเอามาตรวจจากบาทด้วย
ตรวจจังไหนมันเป็นของส่วนโตสิมาตรวจซุ่มซีซุ่มหายไหนเขาจะพอกับระเบิดคอยแตกเบิ่มมาจะเห็นจังไหน
ห่วยกลัวมันเศร้ารบกันแต่โดนเราได้หรอ
เงี้ยว
ต้องตรวจบ่ตรวจบ่ได้เพราะว่ามือนี้เจ้าหน้าที่ไหลพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนกะไหล
ที่ตรวจอีหลีบ่
ตรวจ
เอาสั่นเฝ้าตรวจเฝ้าแล้ว
เอาฝากกระบอกเนี่ย
โอ้ยสิตรวจคนกับพ่อเบิ้งเนาะปานมุตุริพกอาวุธมาอารมณ์เลย
ปุ่นว่าอีหลีตำรวจเมืองนี่
โอ้ย
ศูนย์เลยปะนี่
จับเอายากแต่ละ แม่มึงบาดนี่แม่หยังเนี่ย
โอ้ยสั้นไล่ปึกแต่ตำรวจ
โอ้ยเนาะ
สั้นไล่กับพระหูจักว่าเป็นสั้นไล่ยังมาถามอยู่ เฝ้าตรวจเฝ้าตรวจสันเฝ้า
เอาหาอยู่ แม่งนอนนี่เนาะคุณเนาะ แม่งแล้วนี่โอ้
ไป ไม่หยังอ่ะ
ห่วย ป๊าดเป็นหยังเนี่ย
ตาบ่มึนติดถุงยางตัวนั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยขอโทษค่ะคุณตำรวจดิฉันลืมเอาออกดิฉันใส่งานไปหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่เลยเก็บไว้ในถุงสุดนี่ล่ะ
ว้าย แม่นมึงเอากับคนมึงเอากับสร้างนี่มันมาใหญ่แท้
ธรรมดาล่ะคุณตำรวจขาดิฉันนี่ไม่ได้รับงานเต้นอย่างเดียวงานเอ็นดิฉันก็รับโดยเฉพาะหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ดิฉันไปรับงานเอ็นอยู่ทางต่างประเทศดิฉันได้พวกฝรั่งมาตัวคุณตำรวจขา
โอ้ โอ้ได้ผัวฝรั่งมาผู้หนึ่ง
บ่แมนผู้หนึ่งค่ะ
สองคน
สองกับบ่แมนค่ะ
จะคนน่ะ
20
ป๊าด20 เมตรจังไดอ้าวมาสร้างว่าแท้แต่ผู้เดียวก็ตายเพราะแห้งแล้ว
ฝรั่ง20คนน่ะคอยกลับไปเล่นทั้งมันกะลักกะลักกะลักแข็งถึงหนึ่งขึ้น20คนพร้อมกันคอยเอาทุกอย่างตรงนี้ซุปปึ๊บใส่ทั้ง20คอยเลยค่ะคุณตำรวจขา
เนี่ย
แล้วบัดนี้ฉันกะตียังสี่เราจะกันนังเงือบลง ดากตีมีงี้ขี่กับไม่ได้เบ้งคุณตำรวจขา
เลอะเทอะอีหลีวะบัดนี้สไลด์มึงเอามาอย่างนี้แม่มันกวาดใหญ่
เอาเนี่ย สั้นไล่เนี่ยเอามาเป็นสารรอลื่นเมื่อก่อนนี่ฉันไปเอาผัวนิโกฉันลองใส่น้ำลายเบิ่งแล้วมันสีฝืดๆเจ็บสีเจ็บสีเจ็บสีเจ็บดากค่ะฉันเอาสั้นไล่ใส่แล้วมันละส้มสีมอนมอนดีค่ะ
โอ้ยเลอะเทอะอีหลีวะ
เด้อ
ลาโมความหนีเอาเขาหนี
เอา
เอาหนี
หนีไปใส่
ตั้งข้อให้พร้อม
ทางขวาอย่าง
ทำให้เจ้าที่เกิดอารมณ์ทางเพศและปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยว
ไม่ยัง
มาหันไผ่โพออก
เอาผมอ้นตำรวจ
แต่ตำรวจต้องเก็บให้ข่อยตัว
เอาตำรวจตีเก็บ
เมียน
ห่วย
ปาดดิทู เป็นตำรวจละสิมาใส่อำนาจข่มขู่ประชาชนนี่แม่
ห่วยห่วยห่วย
ฮะ
อย่าเว้าไปจังสั้น
เป็นหยัง
เป็นหาลังมองดอกตำรวจสกลบ่เป็นดอก
เป็นแต่ตำรวจโกสุมแล้วฟ้าวเก็บเร็วๆฉันทางฟ้าวอยู่นี่
โอ้ยเนาะ เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งตลกเอาแม่นบ่ตัวอย่างละติ
ไปเร็วๆถอยเร็วๆถอย ผู้ฉันฟ้าวเนี่ย
โอ้ เอา สูบไปเศร้าไปสาย ไปตำตากู ว่าแม่นกูสิเต้นเด้อเดี๋ยวนี้ เฮ้ย วะเนี่ย
อย่างฮะ
แม่นไผ
เอาแดนแล้วค่ะ
เต้นทีนี่
จ้า
เกิดมาหัวแต่เคยพ่อเคยเห็น เห็นอมใส่สุดได้ ลงมาจากบาทกันน่ะ
เอาเอื้อนไปหยังค่ะ
เอามาตรวจ ไม่หยัง
โอ้ยแค่มันอยากตรวจเนาะ
เอาก็ต้องตรวจเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ต้องฝากไปเร็ว ที่ตรวจนี่หยังค่ะมันเป็นแต่ตรวจยุติหน้าตาสวยๆขนาดนี้
คือว่าเดี๋ยวนี้นี่ผมได้รับแจ้งมาจากสภ.บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามว่าช่วงนี้นี่บัญชีมาหลาย ผมก็เลยสิขอเบิ่งบัญชีเนี่ยสนิทเดี๋ยวนี้
ผมโอ้ยฉันบ่ได้เฮ็ดบัญชีมามีแต่บัญชีคุ้ยค่ะ
ห่วย บัญชีควายจังใดบัญชีมาเสียมาล่อดาเจ้าหน้าที่บ่ได้เจ้าหน้าที่หลายๆทั้งชลบอสน่ะเห็นบ่ตำรวจท้องถิ่นหลายก็อย่างเนี่ย
เอาบัญชีคุ้ยอีหลี
เอากูที่ตีนต่ำไปนี่ได้ล่ะ มันคุยจังไหนด้วยเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันบ่เข้าใจบัญชีคุ้ยบัญชีคุ้ยรับตั้งแต่เงินคุ้ยอย่างเดียวค่ะ
เอาจังสิขั้นว่าบ่แม่นบัญชีมาไปเอามาให้เบิ่งดู ไปเอาหลักฐานมายืนยันนอนยันดู
เฮ้ยตำรวจ
นี่แหละครับพี่น้องนะครับผมช่วงนี้นะครับผมบัญชีมากระไรนะครับพี่น้องต้องระวัง
มาละมา
คุณตำรวจขาฟ้าวๆนะมุฉันฟ้าว
นะครับเนาะ บ่ต้องเฝ้าเรียนบ้านพี่น้องพ้องไปนี่เจ้าต้องเฝ้าเนาะ พี่น้องนี่เพิ่นถาเบิ้งอยู่แล้วล่ะได้เบิ้งแท้ๆนะครับพี่น้องหมอลำมือนี่จังได้
นี่ บัญชีคุ้ยอีหลีบ่มีมาผสมพ่อเม็ดเลยค่ะ
ห่วยแม่นบ่ล่ะ ห่วยควายจังได้ ควายจังไดก็บ่มีเขา
เอากล้วยตู้
โอ้ยเนาะ ควายบ่มีเขาควายตู้
จ้า
โอ้สันดอกตี
แม่นค่ะ
ควายมาแต่ไสแล้วเนี่ย
กล้วยมาตั้งแต่ต่างประเทศคนนี้นี่
โอ้แสดงว่าต้องเป็นทางยุโรปทางอังกฤษ
บ่แม่น
ถ้าสั้นก็ต้องเป็น ฝรั่งเศส
บ่ถือ
ถ้าสั้นก็ต้องเป็นสหรัฐ
บ่ถือ
ถ้าสั้นต้องเป็นอินเดีย
บ่แม่นอีกล่ะ
แม่นหยังสั่น
มาตั้งแต่เขมรพุ่นน่ะกล้วยตัวนี้
ห่วย ควายเขมร
ค่ะ
ไปบ่เสียว่ามันเป็นควายเขมร
บ่เสียติ
บ่
เตรียมส้มยิง
เอา มันว่าหยังก่อ
โอ้ยปอบ
เอาก็ไปเฮ็ดควายจังสั้น
ย่ำกูบอกกูทางใต้กูบอกว่าเสียมไม่มีน้ำใจมึงบอกแม่มึงอย่างนั้นอื่น
โอ้ยเราก็ไม่อยากอายเธอเนาะ ควายเขมรอีหลีเลยวะที่
กล้วยไข่เหม็นอีหลี
มันซื้อหยังเนี่ย
บักคุณเส้น
โอ้ยบักคุณเซนบักควายเอ้ย น้ำสกุลหยังเนี่ยน้ำสกุลหยัง
ฮะ
น้ำสกุลหยัง
จากกูจื้อบ่ได้
โอ้ยบาดแต่เขาอาสับมึงเอ้ย เอ้ควายพันหยังล่ะเนี่ย
กล้วยพันปากค่ะ
ห่วยควายพันปักจังไดมันว่ามีดอกควายพันปักน่ะนะ
เอาตั้งแต่หมาพันปากจังมีเนาะ
โอ้ยสมพอแล้วมันข้างโยดแล้วแม่เนาะ เออควายพันปัก
จ้า
เขาท่าเว้ย
เออปานเรียกพอแล้ว
บอยบ่ปานดอก
นั่นคือซ่อมคักซ่อมเนี่ยเดี๋ยวนี้
มักอยู่
หักอยู่ติ
เออ
คนไทยข้างล่างดี
จังว่ามักมองไทยมันนี่แหละป้าดห่วยห่วย ป้าดเมียบ่อยู่นี่ซ้ำเศร้าได้เลยเด้เนี่ย
เออ
เอาจังซี่ซะไป
ฮะ
โอ้ยคุณตำรวจฉันฟ้าว
เอาสู่ก็นั่งถ่าทั้งรถละทั้งหลังเขาบ่ท่านได้กระซับดอก ให้ซื้อซะ
ฮะ
ให้ซื้อซะ
สิซื้อควายติ
ห้องราคามาเลย
ห้องราคาเราติ
ห้องมาห้องมาสิเอาเท่าใดห้องมา โอ้ย มันว่าแม่นห้องจังซาน
ห้องจะได้อีกเดี๋ยว
ห้องมาดค่าราคาสิเอาจากบาท
โอ้50,000ค่ะ จ้า
50,000ลดได้บ่
รถบ่ได้ตั้งแต่คุ้ยนี่ล่ะค่ะรถฉันเสียงวดอยู่ประทันแล้ว
มันว่าแม่นรถจังสันมันว่าแม่นรถชี้
รถหยังอีกเลย
ลดราคาจาก50,000มาเหลือ5,000นี่ได้บ่
บ่ได้ดอกค่ะคุ้ยฉันมันเป็นคุ้ยต่างประเทศแล้วก็คุ้ยตาเพชรซ้ำนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ยควายตาเพชรบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่เสียมตาเพชรบักจกตาเพชรสังกะสีตาเพชรท่อนเด้
เอาปตั้งแต่แมวตาเพชรมันคือยังมีอยู่สนะ
โอ้ยอันนั้นมันกับ
คุ้ยตาเพชรก็สิมีคือกันตัวนั่นน่ะ เจ้าจิ้มตามันไปขายได้ขางละล้านพอนี้ในกล้วยตัวนี้
เนี่ย
เออ
ห่วย เอาสิซะ
กล้วยตาบักหุ้นเส้น มาได้ตาแพงจังหน่อย
เด้แต่ว่าตาข้างหนึงมันบอดเด้
ฮะ
ตาข้างหนึงมันบอดเด้
นั่นแหละเจ้าน้อยข่อยใส่มันตายมันเป็นซี่ตาพอดีบักกวบ ข่อยว่ามักมันคือที่ตายนี่ตัวบักคานี่
ว่า
เออ
ห่วย
ข่อยว่าสิเอาไปขาทิมอยู่
โอ้บ่ต้องยากดอกพวกเจ้าไปร้องไปล้ำไปเต้นรถ
เอออันนั้นสั้นฝากนี่คัน
ได้อยู่แต่ว่าก่อนไปจะเฝ้าเด้อ
หยังค่ะ
ฝากเนี่ย
โอ้ยน่าตำรวจนี่
อยู่ไสล่ะ
หยังเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาสิเขียนใบสั่ง นั่นก็ไปใส่นอก
ว่าแล้วปรับกูอีกแล้ว กูพ่อตะยูดอนกับพ่อแห้งแล้ว จะไหลกระทงเลยเด้อค่ะคุณตำรวจนะ ผู้ชายทางพ่อท่านในเตียนแต่พ่อท่านในเงินอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ว่ามักอีหลีมักบ้านไทยมันเนี่ย
มักตี
ตาโถ
เอานั่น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 ว้ายย่อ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 โอ้ยกูว่ากูจะไปเล่นน้ำมันบักเนี่ย ย่อย่อย่อ
ตำรวจเป็นหยัง
เอาหมวกก็ได้
โอ้ยเนาะซอยก่อน
โอ้ย
เป็นไร
พออยู่แล้วล่ะบัดนี้
เออว่าละตัวจะสามารถจับขาจะมาจับดากมัน
ว่า
เอาขวาพูดได้หลายค่ะคุณตำรวจเอา
มานี่มานี่
เอามันไปขาเทียมแซ่บักนี่มันบ่คนบ่คุณ
ไอ้
ไปอยู่น้ำเพลินเด้อบักฮากินซินมึงบักคุณเส้น
มึงยันเจ้าหน้าที่บนต้นเห็นไหม
ไม่ไปสั่งคือบางซี่ ค่าเนื้อพังโคน300พะนะ ก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดอีก60ไม่ บอกอยู่เดี๋ยวนี้มันเสียให้กูไปเสียค่าหนี้ให้มันตัวนี้แม่สู ไม่ไปทั้งค่าหนี้ดอกเว้ย เอาไปใจให้มึง ไปออกเถอะโอ้ยนั่นหอดแต่เวทีเพชรลำเพิ่นนี่เอา
แม่นพากันขับรถจังได้
เป็นหยัง เอาเสียผู้หนึ่งตัวเนี่ย
เอาอีปอบนี่แม่
โอ้
เอา
โอ้ย
มึงคือว่าคือรถน้ำมูตู
เอาไปตั้งตอนไหนคือมาบอกสนะ
ไอ้ตำรวจตัวโดนไหลจนมานอนหลับอีหานี่
เนาะ รถขับวัดถา
มาหอดงานแล้วนี่พังคนเนี่ย
ฉันจะได้ขับฉันจะได้ขับ
แม่นจังไดก็ไอ้ถามเนี่ยอันคุณทั้งหลาย
จอดสุสิไปใส่มูฮา สวัสดีค่ะพี่โคศกอันมูฉันเป็นทีมแดนตัวค่ะ
ค่ะ
แดน
จ้า
แดนมาจังได
เดี๋ยวให้ไผนอกค่ะน่ะ
ไหนล่ะ
ให้เบอร์สุคนบอก
ปาด เงินลอยเดียวมาเอินหลายคนแต่มาข่อยผู้เดียวก็ได้ดอกมา
นับให้มันคูกันเด้อครับเด้อ
เต้ยเสกโลโซ่จังได้สิเต้ยเดี๋ยวนี้ จ้าจ้าเดี๋ยวเต้ยให้ค่ะ
ได้ผู้เดียว
อันตู้ฉันเป็นทีมแดนตัวค่ะแม่หัวหน้าพรพิรดีพนโทรบอกว่าให้หมูฉันมาเต้นซอยงาน
แดนมาแต่ใส่
ฮะ
แดนมาแต่ทางใด
เต้นมาแต่อุดรค่ะ
ค่ะมูฉันเป็นแดนทีมจอนค่ะ
ทีมจอน
ค่ะทีม
แต่ว่างานหลายจอนไปสุมองเลย
บอค่ะ
จอนแน่ใดครับ
ทีมจอนจัดค่ะ
โอ้ จอนจัด
จ้า
บอกคนแนวเรียกเปียกใครแต่บุ
ไอ้ข้อสีหอดแม่ทำการแสดงแล้วมูให้มูสันแต่งตัวจะเข้าในเด้อ
เออให้มันครบประโยคครับขอญาตบาทเล็กครับ
บาทค
บาทคำไอ้โคโซกให้มันจบ
จ้า
มาจากไหน
ที่แต่งตัวสิเต้นให้พี่น้องเบิ้ง
ที่เต้น
จ้า
เปิดที่มีแค่นี้
นี่สี่คนนี่ล่ะ
ก็มีเท่านี้ล่ะตั้งแต่ภาษาธรรมะคนยังเอิ้นคณะหนึ่งดอกเว้ย
กว่าอยู่ดอก ให้เกียรติเวทีตัวข่อยแน่12ห้อง36เมตรมันต้อง20 50ขึ้นไปแต่ละเซตแต่ละเพลง
เอาเขาว่าขาดเท่านี้มาซอยเท่านี้เนาะค่ะทุกคนก็มาเท่านี้ตัว
เอาเปลี่ยนตัวคือฟุตบอลนี่ติ
เอามาสูมาเต้นให้มันแล้วงาน
มาเต้นมาแล้วมาเต้นมาเร็ว
เอาเฝ้าเต้นเฝ้าแล้วงานโชว์ตัวข่อยแห้งหลายพี่น้องถ้าฟังล่ำ
เอาอาจารย์นักดนตรีเฮาบ่ทีมาลืมเติมตั้มที่เฝ้าเต้นเฝ้าไปงานต่อ
เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยว
ยังค่ะ
มันใจครับเราบอกว่าเต้นพร้อมกัน
เอา
มันคือเบิ่ง
มุเจ้ามาน้ำกันบ่อย่างไรฮะ
เขาเตะไปทางพี่เตะไปทางพุ่นน่ะ
เอาตีมึงก็มาบอกกูมาตั้งแต่ตลาดนัดโคกระบือเนาะกูบ่ทันได้ซ้อมอยู่
สมองจับติฮะ
เอาให้โอกาสอีกเทื่อนึง
เตะไปทางพี่ก่อน
เอา
สวัสดีค่ะ
แม่กี่บาท
เอามาไปสวัสดีคุณตอนไหน
เอาเต้นแม่
เอาละอาจารย์เอาละ พอ ไปเบิ้งแล้วส่งเบิ้งคืออะไรเอ่ย
ฮะ
เจ้ามั่นใจคักว่าติ โอ้เดี๋ยว
มั่นใจค่ะ
โอ้คนเอิดไปเอาโทรศัพท์มาได้ ครับผม โอ้โทรศัพท์ ผู้ใดโทรศัพท์ล้นมาเก็บเอามาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ยี่ห้อหยังครับโอ้โห
โอ้ยขอว่ามันละทุ่มเจ้าสันดอกว่า
ลืบเบิดแล้วล่ะตัวหนังสือก็ดีโอ้ Oppo มาไหน โทรศัพท์ Oppo เด้อนะครับใครทำหล่นหายมารับได้นะครับ
จำเงินมาไทยพร้อม
อันไอ้ข้อขาเป็นตะคือบ่นี่แดนเซอร์ที่มุข่อยนี่เป็นตะเต้นกับเพชรลำเพิ่นได้บ่
รับบ่
รับบ่คือบ่
เบิ่งส่งแล้วเต้นกลับไปคนละทีบละทาง หัวหน้าเพิ่นคือสิบ่รับดอกว่าพูดตุกข่อยว่าพากันเมื่อซะ
เหตุผลหยังคือสิบ่รับค่ะ
เบิ้งเนี่ยแบ่งมีตั้งแต่กระเทยนั่งหัวหน้าพ่อพิรดีเพิ่นเน้นนักเน้นหนาต้องชายจริงหญิงแท้
อ้าว
ว้ายอย่ามาบอกว่าใช่จริงหญิงแท้ คอยเบิ้งอยู่หันทางล่างหน่อยแม่ยิ่งวงเพชรลำเพิ่นมีแต่บักค่อยใหญ่ๆเอาโลด
ว้าย
ว่าไปทั่ว
ที่มาตีหยังทุ่มฉันไปกระเทยแต่เต้หลวงพ่อไปกระเทยตู้ไข่คือเบาๆเดี๋ยวนี้
อาปากอาปาก
ไปพาดพิงถึงหลวงพ่อ
ที่สกุลนี่เบิร์ด
กระเทย
กระเทยเฮ็ดไอ้
อันที่มาบอกจังสี่พวกฉันบ่ยอมครับสู้ฉันที่ประท้วงค่ะ
เนี่ย ก็สิประท้วงบึ้มบุยมุสันดะ
ที่เอาให้ได้อีหลีบันเถาะ
ค่ะ
ประท้วงเอาเจ้าว่ากันประท้วงแบบใดเอาหัวหน้าเพิ่นบ่รับยังมาบอกแล้วว่ารับ
เอา
เอา
ทำนี่กะสิว่าเอาว่าเป็นกระเทยนี่แม่
ขอเสียงกระเทยเนี่ยค่ะ
มาเด้อเอามารวมโตกันประท้วงน้ำกันนะ อยู่ใส่กระเทยหน่อยกระเทยใหญ่ออกมาประท้วงน้ำกันเด้อจ้า
ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเว้าเยาะเย้ยกระสร้างเธอไว้กระสังเธอไว้ป้าคนรัสยาสวยแบบอดทน บอกเคยสนละคำคนนินทา
บ่สนดอกนะคะ ไผ่สิเมาละคือไผ่สิว่ากะสั่งดอกนะฉันก็บ่สนใจอ่ะเป็นกระเทยแล้วมาผิดมองใด
แม่นแล้ว
เป็นกระเทยแล้วมาผิดมองใดไผ่หลับบ่ได้กระต่ายโหลดเด้อสูโลกนี้ต้องทาสีสันถ้าบ่มีหมูสันละกะน้องบังดูบ้านไหนบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยมาทันหมู่เดี๋ยวนี้หังออกแม่ไปพัดพวกสาวทั้งนั้นกระแตกอยู่บูบูดนตรีหมอลำบังดูขนาดซุ้มเต็ดอยู่เป็ดลำเพลินยังเป็นกระเทยเครื่องวงเด
แม่นแล้วค่ะ
เป็นกระเทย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 ไผ่สิเว้าเยาะเย้ยกระสร้างเธอไว้กระสังเธอไว้มั่นใจมองใดมวนเฮากะพากันไป สร้างความสดใสมันผิดไผ่อยู่บอก
เดี๋ยวนี้เขายอมรับหมดแล้วน้องเตอน้องแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันแล้วผู้ใดกีดกันกระสังเขาเถอะนะลูกหัวพ่อได้ก็เอายังเมากะเมากระมวลกันนี่ฮะไปเที่ยวบ้านนั้นบ้านนี้หาเลาะหาสีกับมู่ฉันนี่แหละค่ะซึ่งเราข่าวเรียกผู้เบายังหมอลำยาก็ออกเธอดีเลิฟชีวิตจิตใจกระเทยมันไปละเลยกระเสียบ่มีปัญหาถ้าจะให้เขาเป็นผู้ชาย
ยอมตายก็ยอมตายดีกว่า
ถ้าจะเอาเขาต้องเอาผัวเอาผัวเอาผัวเนาะเอ็ดดี้เนาะ
แม่นแล้วค่ะ เขาต้องเอาผัวนะลูกเด้อ
เนาะผัวเนาะ
เอาผัวเอาผัว เดี๋ยวนี้เขายอมรับหมดแล้วดอกเตอร์ดอกแต่ก็ออกหน้าออกตาอยู่ฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันรับผู้ใดกีดกันกระซังเขาเถิดนะลูกหัวพ่อได้ก็เอายังเมากะเมากระมวลกันเฮฮาไปเที่ยวบ้านนั้นบ้านนี้หาเลาะหาสีกับมู่ฉันนี่แหละค่ะซื้อเหล้าขาวเลี้ยงผู้เบายังหมอลำยาก็ออกทานี่เลิฟชีวิตจิตใจกระเทยมาไปละเลยกระสิบ่มีปัญหากระสิให้เขาเป็นผู้ชาย
ขอยอมตายก็ยอมตายดีกว่า
เสียวเอาต้องเอาผัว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 น้องมัวเฮ เนาะ
แม่ละลูก
ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเว้าเยาะเย้ยกระซางเธอไว้กระซางเธอไว้ป้าคนรัสยางสวยแบบอดทน สั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทยสั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทย
ไปเฮาไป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 ตัว
ไป
ไปไปไปเอาผัวไปเอาผัว
ทวง
พอกันทางออกรถเขาว่าหลับเขาอยู่น้ำดอก
เออมาต้องงอดอกไอ้โก้คอยไปดอก
ไปไปไป สวดสวดพี่น้องครับผ่านไปนะครับสิ่งละอันพันละน้อยจากทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินทีมตลกนะครับสายชนโกสัมพีเอ็ดดี้พีจอปากนะครับนำความมวลความฮามาฝากพีตอนนอกนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์จาก